คือช่วงนี้ราคางัวบ่ดีเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้อง ชาวงัว ประคองตัวไว้ครับ
ครับ
อย่าไปหัวซ่านำราคาเพิ่น
อืม
จังไรเฮาสิอยู่รอด คือแบบว่าราคาดีจังแลนซื้อนำเพิ่นมันก็บ่แม่นครับไผมีทุนคือช่วงนี้พอไปซื้อมาไว้เพราะว่า
ครับ
ซื้อมาเลี้ยงเด่นไปคันลูกเต้าเอาเงินให้ก็ไปซื้อมาถิ่มไว้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
คือช่วงงัวมันลงนะคันช่วงงัวมันขึ้นปฏิแล่นไปซื้อ
อืม อืม
ขายโคมละ เจ็ดแปดหมื่นก็แล่นนำเขา
ครับ
ผู้ทุนหน่อยมันก็บ่ไหวนะครับ
โอ้
ก็จังว่าบอกพี่บอกน้องจั่งซั้นนะครับ
ครับ
ให้พยายาม รักษาของเจ้าของกันไหม เพราะว่าชาวงัวเฮามันก็ อดเอาว่าซั่นแหม
ครับ
ช่วงมันวิกฤต ก็อดเอา
การเลี้ยงสัตว์นี่หมายถึงเราต้องใจเย็นเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ หัก หักงัวหักควายพร้อมล่ะ
ครับ อืม นี่แหละครับ นี่ก็เป็นแบบอย่างตัวอย่างเด้อครับ ก่อนที่จะเราจะเลี้ยงงัวหรือบ่การที่จะเลี้ยงสัตว์สักอย่างเราต้องคำนึงถึงแหล่งอาหารเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่า แหล่งอาหารเรามีเพียงพอบ่แล้วก็เราสิบริหารจัดการจั่งใดนะครับ ในช่วงที่เราบ่สามารถที่จะผันงัวออกในราคาที่เราต้องตั้งไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่า ที่มันออกบ่ได้เราก็ต้องประคับประคองช่วยกันไป
ประคับประคองเพราะมันอยู่รอดนะครับ
ครับ ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่าอาชีพเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็นงัวขุนงัวหยังนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องราคามันเริ่มจะ ซบเซานะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการดูแลนะครับ แล้วก็การ นะครับเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแนวใดนะครับ เพื่อให้ประคองโตกันอยู่ได้นะครับ ในช่วงราคาที่ซบเซาอย่างสีนะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับอีพอเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพ่อครับแนะนำตัวนะครับพ่อ
ครับผมนายณรงค์คูณสวัสดิ์ครับ
ครับ
อยู่บ้านสางเมฆตำบลโพธิ์ใหญ่อำเภอวาริน จังหวัดอุบลครับ
ครับพ่อพ่อครับเลี้ยงงัวนี่มาจักปีแล้วครับ
พอเลี้ยงงัวมานี่ คันเว้าแต่กี้ก็เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะครับเนาะ
อืม
บ้านก็มาหยุดไปช่วงหนึ่ง หยุดไปช่วงหนึ่งบ้าน ก็มาค้าขาย
ครับ
ค้าขายมันกลับไปบ่ไหวเนาะคุมื้อนี้
ครับ
ก็เลยกลับมาเลี้ยงงัวคือเก่า
อืม
เลี้ยงถ่าลูกนะครับ
ครับ
ลูกก็ไปทำงาน ก็เลยเลี้ยงถ่าลูกถ่าเต้า
โอ้ ครับ มีจักงัวครับพ่อตอนนี้
งัวเดียวนี่มีอยู่สิบหกตัวครับ
สิบหกตัวเลย
ครับ
โอ้ มีอย่างอื่นนำบ่ครับ มีหยังแหน่เลี้ยงสัตว์อยู่นี่
ก็มีมีควายนำครับ
มีควาย
มีควายครับมีแบ่พร้อม
แล้วก็ โอ้ มีแบะก็มี
ครับ
โอ
มีเป็ดมีไก่เฮานี่ล่ะ
้ ครับ
ก็เลี้ยงผสมผสานครับผสมผสานกันไป
พื้นบ้านเนาะครับเนาะ อืม แต่หลักๆสิเป็นงัวควายนี่เนาะครับเนาะ
เป็นครับงัวควาย
ครับ
แต่ว่างัวก็บ่ได้ออกจากคอกเลย
เอาบ่ได้ออกจากคอกจักเทื่อเลยบ่ครับนี่
บ่ครับ เพราะว่าออกไปก็ คือทงหน้าผม ล้อมลวด ล้อมลวดบานนี้ ควายก็เด้มแหนแปนเบิดนะครับ
โอ้โห
ก็เลยบ่ปล่อย
ครับ
ก็เลยกักบริเวณ เฮ็ดสี่คูณสี่
อ๋อ ครับ
สี่คูณสี่ผมก็ เฮ็ดห้างก็เอาหญ้าให้กิน
ขนาดคอกเนาะครับเนาะสี่คูณสี่
ครับ ครับ
อืม
เขาขังคอกนี่ที่ให้กิน เฟี้ยงให้กินมือละ สี่ก้อน มือสี่ก้อนน่ะคือ จบเลย
อืมครับทั้งเบิดแม่นบ่ครับสี่ก้อน
ครับทั้งเบิดจริงๆว่าสิบหกตัว
ครับ โอ้มีตัว
ถ้ากินกินแบบประหยัดนะครับ
ครับ ก็คือช่วงนี้ราคามันก็อันนี้อยู่เนาะครับ
ครับราคาก็บ่ค่อยดีก็เฮ็ดจังได๋ประคองไว้นั่นตัว
ครับ อืม
คันบ่ให้กินก็จักจังไดบานหญ้าก็ไป ตัดหม่องเล็กหม่องน้อยมา
ครับเฮาก็ปลูกหญ้านำบ่ครับพ่อ
ครับปลูกหญ้าอยู่สามไร่ครับ
ปลูกหญ้าสามไร่
น้ำก็บ่พอหรอก หญ้าก็น้ำบ่พอมันก็แห้งเนาะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
แบบว่าว่าสิมาเจาะ ใส่โซลาร์เซลล์อยู่ลูกว่าสิ ส่งเงินมาให้อยู่ก็บ่ทันได้เจาะนะครับ
ครับ
ก็ว่ารอ
อืม
อาทิตย์สิมานี่ล่ะเพิ่นสิมาเจาะให้
ครับ งัวสิบกว่าตัวจั่งซี้เรามีพ่อพันธุ์เป็นของเจ้าของบ่ครับหรือว่าสมหลอดเอาหรือสมโตจั่งใดครับ
คือเดี๋ยวนี้ผมใส่สมหลอดอยู่ครับพ่อพันธุ์
สมหลอด
มันกำลังสิใหญ่นะครับ
โอ้อนาคตเราสิมีพ่อพันธุ์ของเจ้าของนำ
ครับพ่อพันธุ์ก็ซื้อมาล่ะเป็นเดือดร้อยนะครับ
โอ้ไสครับ พาพี่น้องเราย่างไปเบิ่งไปชมแหน่เพื่อพี่น้องเราอยากขึ้นเอามาทับ <laughs> โอ้
ครับ นี่พ่อพันธุ์เพิ่น
ครับ อืมนี่ครับพี่น้องโอ้ งามตัวละครับนี่
พ่อพันธุ์มัน
บัดนี้หลักๆของอีพ่อนี่เลี้ยงนะครับงัวนี่มีจักสายพันธุ์มีสายพันธุ์อิหยังจั่งใดแหน่ครับ
คือเดี๋ยวนี้พอบามันเลือดร้อย มีอยู่สี่ตัว
ครับ
ก็บามัน ธรรมดาเฮาก็ มีอยู่สิบกว่าตัวครับ
อืม
นี่ล่ะม่วน
สิบกว่าตัวเป็นลูกกระทบนี่เนาะครับเนาะ
ครับลูกกระทบ
ครับ โอ้ บัดโรงเรือนนี่เราลงทุนเฮ็ดสร้างนี่หลายปานใดครับพ่อ
โรงเรียนนี่ก็เฮ็ด
ถือว่าใช้ทุนสูงบ่
ตามเกิดตามมีนะครับแบบว่าหาไม้ยูคาหามา
ครับ
มาตีเอา ช่วงนั้นซื้อไม้ยูคาเพิ่น
อ๋อ
มาใส่เฮ็ดขาวเฮ็ดสะญัวเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดแล้วมื้อหนึ่ง พายุก็มาล่มพายุมาเอาไปพูนไปประมาณกิโลหนึ่งครับหบไปไว้
โอ้ ถืกพายุหอบไปแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เลยมาทุบเอาสันไทย
ครับอ๋อ
พอได้โม่งพอได้ให้งัวอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ พอได้หลบแดดหลบฝนเนาะครับสันไทยฝั่งนี้
ครับ แบบว่าทุนเฮาบ่หลายนะครับก็เลย คอยเฮ็ดคอยหยังไปว่าซั่น
โอ้ ครับ
เพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดโครงสร้างก่อนมันก็บ่ไหวเนาะเพราะว่า
อืม
เฮาต้องเอางัวก่อนมาเป็นหลัก
ครับ
จึงคอยเฮ็ดว่าซั่นคันเขารูปเขาร้อยเพราะว่านะ
ครับ
ก็เลยว่าเอาไม้ยูคาเฮาซะก่อนว่าซั่น
ครับ อืม
เพราะว่ามัน
บัดนี้พ่อ พ่อครับ อีพ่อเลี้ยงงัวหลายๆจั่งซี้คอกอีพ่อมันคือบ่จื้นบ่แฉะครับเฮ็ดจั่งใดนี่
พ่อก็จังซี่ที่แบบว่า เอา มันแสะมันหยังพอกับหุบเฟี้ยงนี่โยนเขาใส่ ก็ให้มันเน่ามันหยังหนุ่มใส่กันนะครับ
อืม ครับ
บานนี่เฮาก็ พอได้เอาขี้มันขายใส่กัน
โอ
ตัก้ขี้ขายพอได้
ครับ
ค่า หญ้าค่าหยังเพิ่นยังเที่ยไปซื้อหญ้านั้นบ่พอบ่ทัน
ครับ โอ
เอาขี้มั้ นขาย
เวลามันเหี่ยวใส่จั่งซี้
ครับเวลามันยามขี้มันมองไรมันแสะก็เอาเฟี้ยงเน่าเฟี้ยงอะโยนเขาใส่จังซี่นะครับ
ครับ อืม เป็ดไก่เขี่ยแหน่เนาะครับเนาะ
ครับ
เปิดโล่งเลยครับ
คือพ่อนี่บ่เฮ็ดแบบฟาร์มใหญ่เพิ่นนะฟาร์มใหญ่เพิ่นสิเอาขี้เอาหยังออกแม่นบ่
ครับ
คือพ่อนี่เฮ็ดแบบแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ
อืม
เอาเฟี้ยงเอาหยัง
หกใส่ในคอก
เน่าๆโยนเขาใส่
ครับ ให้เขาเหยียบเขาย่ำ
ให้มันเป็นฝุ่นเป็นฝอยพ่อแม่เพิ่นบอกจังซี่นะ
ครับเป็นปุ๋ยไปนำกันเลย
ครับเป็นปุ๋ยนำกัน
ครับ บัดนี้อีพ่อเลี้ยงหลายหลายจั่งซี้ ได้ยินว่าต้นทุนนะครับ ยังประคองทรงตัวอยู่จั่งซี้ เราใช้อาหารเสริมนำบ่ครับพ่อ
อาหารนี่คือพองัวสิบกว่าตัวนี่เนาะ ก็ใส่อยู่ครับใส่อาหารสอบหนึ่งและสามมื้อครับ
สอบหนึ่งสามมื้อ
ครับ
อืม
ตัวละก็โปอันยางน้อยๆนะครับ
ครับ
กินพอประคองตัวพอบ่ เหี่ยวแห้งนะ
ครับ โอ้ แล้วมีแม่ท้องจักโตแล้วครับตอนนี้
แม่ท้องยังอยู่สองแม่ครับมันสิคลอด
ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้กำลังออกใหม่คือกัน
ครับออกใหม่บ่ทันพอเดือนดอกสองตัว
ครับ โอ้ งามแฮงครับ มีแต่ตัวสวยๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
แล้วพวกเกลือแร่อิหยังนี่เราก็ต้องให้กินประจำอยู่บ่ครับพ่อ
ยังเทียมีก็ให้กินยังเทียบ่มีก็บ่ได้กินนะครับ
<laughs> แล้วแต่มีแต่ยาม
ครับ คันมีทุนก็ซื้อให้กิน
โอ้ครับ
คันบ่มีก็เลี้ยงไปตามพื้นบ้านจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเฟี้ยงขาดบ่ได้
เฟืองขายบ่ได้ เออ เว้าถึงเฟืองครับพ่อ
ครับ
เฟืองนี่เราต้องควรมีอัดไว้เท่าใดครับจั่งสิเหมาะสมครับสำหรับ เราสิเลี้ยงงัวนี่ครับ
ก็แล้วแต่งัวนะครับ
อืม
คันงัวเฮาหลายเฮาก็ยังขี้ได้ครับ เอาไว้จักหกเจ็ดร้อยหรือพันจังซี่นะครับ
โอ
เพียมั้นจังไดหน้าฟ้าหน้าฝนเนาะครับเนาะ
ครับ
คันหน้าฝนมามันก็หายากซื้อเพิ่นก็ก้อนหนึงบ่เป็นน้อยๆ
ครับ
คันหน้าฝนนี่
เราถ้ามี อ่า เดี๋ยวเราย่างอ้อมคอกงัวเลยพ่อ มันย่างได้อยู่เนาะครับเนาะทางนี้
ครับครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเรามีโรงเรือนหรือบ่เป็นที่เก็บนี่ก็คืออัดไว้เลย
ครับ คันมีที่เก็บคือหน้าแล้งจังซี่
ครับ
แบบว่าเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ
ซื้อน้ำพี่น้ำน้องเฮามันก็ถูกเนาะครับเนาะ
อืม
ซื้ออัดไว้เลยดีกว่าเฮาสิไปซื้อช่วงหน้าฝนมันแพง
ครับ ครับ
คันหน้าฝนมันแพง คือว่าน่ะไผก็กักตุนไว้ถ้าขายกำไร
ครับ เพราะหน้าฝนก็หายากเนาะครับเนาะ
ครับหน้าฝนหายาก
นี่ครับ นี่คือโรงเรือนเก็บ
ครับ
ฟางเนาะครับเนาะ ของอีพ่อปีนี้เอาไว้หลายปานใดครับ
ครับ คือพอเอาไว้เจ็ดร้อยมันเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ก็สิไปเอาน้ำรองอีกอยู่พิบูล
อืม ครับ
ก็ควายก็กินแน่นควายก็นอนอยู่น้ำ
อ๋อ มีที่ดึงนำเนาะครับเนาะดึงฟาง
ครับ
โอ้ พุ่นครับ จักควายครับอยู่นี่
ควายยังสี่โตครับ
สี่ตัวนอนโคนนอนน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ควายนี่เราก็จะปล่อยบ่ครับพ่อ
ควายก็ปล่อยล้อมลวดครับ
อ๋อ
ล้อมลวดจังว่าพอบ่ได้ปล่อยงัวที่
จักสิปล่อยไปกินหยังแม่นบ่ครับ
เพราะว่ามันก็แปลนจังซี่ล่ะ
ครับ
ก็เลย
อ๋อ
เอางัวกักไว้ดีกว่าว่าซั่น
ครับ โอ้เบิ่งดีครับนี่ อืม พวกมูลพวกหยังนี่เฮากรอกใส่ถุงขายดูบ่ครับพ่อ
ครับ มันก็แล้วแต่ว่างครับ
ถุงปุ๋ย อ๋อ
คันว่างเฮาก็บ่มีเวลาไปไสก็มาคนใส่ถุงใส่หยังขายพี่น้องก็สั่งหรูอยู่
ครับ ขายกี่กระสอบละจักบาทครับพ่อ
เพิ่นซื้อสามสอบร้อยครับ
สามสอบร้อยอืมนี่ก็ช่วงที่ราคางัวสิซบเซาลงเฮาก็
ครับ ครับ
สามารถได้
เอาขี้มันนี่ล่ะ
ครับมาหมุน
พอได้ขายพอ
ซื้อ
พอได้ซื้ออาหารซื้อ
ครับหมุนมาอีกเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ
โอ้ส่วนที่เหลือออกมานี่ก็มาใส่กกกล้วยกกหยังก็งามคักเนาะพ่อโอ้กล้วยกล้วยหยังครับนี่คือดกคือเขี้ยใหญ่แต่ครับพ่อ
เฮ็ดจัง ครับ กล้วยน้ำว้าบ่ครับ
อืมน้ำว้าพื้นบ้านเฮาบ่ครับ
ครับพี่เขี้ยหนึ่ง
โอ้
ก็พอได้กินอยู่แล้วล่ะนี่น้ำเป็นคาเป็นหยังคือกันเฮาก็
โอ้ยนี่ครับ เอามาเสียบเสียบไว้ข้างคอกงัวคอกควายเนาะครับ
ครับเป็นคาเป็นหยังสิก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เพราะว่าแนวไหลมันสิอันนี้เฮาก็เฮ็ดไว้จังซี่นะ
อืม ครับโอ้นี่ครับ
ยามมันไหลน้ำให้งัวเฮาก็โหดเด่นไป
ดีแฮง ครับ
มันก็พอได้อยู่ได้กินพอให้ลูกให้หลานกินนั่นนะ
ครับผมโอ้ดีแฮงเนาะครับเนาะ
ก็เฮ็ดไปซั่นที่ท่าลูก
ครับ
เพราะว่าคือว่าน่ะคันไผสิไปเฮ็ดแบบว่าให้หรูหรามันก็คือว่าเนาะ
ครับ
คู่มื้อนี่คือหรูหรามันก็ไปบ่ได้
มันจะ
เฮาต้องเฮ็ดแบบคือแต่พ่อแต่แม่เฮา
อืมไปเน้นตัวงัวมากกว่าเนาะครับพ่อเนาะ
เพราะว่า ครับเฮาต้องใจใจมักนะครับ
ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่คือพ่อนี่งัวควายกินบ่อิ่มสิรู้จักก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันสิบ่นอนนะ
อืม
พอมันสิลุกย่างวนอยู่คือเฮานี่เนาะมันกินข้าวบ่อิ่ม
ครับ
มันก็สิบ่เป็นตาอยู่จังซี่นะ
ครับ
คือพ่อก็สังเกตเบิ่งคันมันบ่อันนี้พ่อก็มาเอาเฟียงให้กินไป
อืมเพราะให้เขากัดเล่น
ครับพ่อให้กินเด่นไปแขวเวียงแขวหยังไป
เอ่อเคี้ยวเอื้องไปอีกเนาะครับเนาะ โอ้มีตัวที่จะปล่อยออกนำอยู่บ่ครับพ่อ
ก็
<chuckles>
ก็มีอยู่ครับนี่แม่นี่ครับแม่สาวนี่
โอ้จักหลายปานใดครับนี่
นี่ผมห้องสองหมื่นเจ็ดคือเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้หรอกครับมันราคาบ่ดี
ครับ
บ่เพิ่นก็หัวขวนเฮา
อืม
ผมก็เลยบ่เศร้าเว้า
ครับแต่ถ้ามามาเบิ่งงัวแล้วเว้าถือกันก็คือได้คือกัน
ครับคือกันครับ
ครับโอ้มีขายตัวเดียวนี่บ่ครับพ่อ
นี่นะ ครับมีมีแม่เดียวนี่ล่ะ
อืมว่านะเราก็จะไว้ทำพันธุ์ต่อ
ม่วนนี่ทำพันธุ์เพราะว่าลูกชายเพิ่นก็ตีเอฟตีหยังไว้นะเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นชื่อฟาร์มเพิ่น
โอ้ครับผม โอ้งัวหลายแฮงครับพี่น้อง บัดนี้เรื่องน้ำเลยครับอ่ะเฮาก็จะให้หน้าคอกเลยบ่ครับ
น้ำมันคือผมใส่อ่างใส่ท่อจังซี่ครับ
อืมทิ้งไว้หน้าคอกเลย
ครับนี่
ครับ โอ้
น้ำก็ใส่จังซี่ล่ะ
ครับผม บัดนี้ช่วงหน้าฝนนะครับพ่อมันมียุงมีหยังเราต้องกางมุ้งให้บ่ครับสำหรับคอกอีพ่อ <coughs> หรือปล่อยเลยครับ
คือหน้าฝนแต่กี้ผมใส่แพแยงเนาะ
ครับ
มาล้อมมาหยัง ผมว่ามันซ้ำล้อมยุงใส่งัว
เอ้า <laughs> คือเป็นจั่งซั้นครับพ่อ
คือความคิดพอได้
โอ้
ซ้ำว่าขังขังยุงให้กินงัวเนาะ
ครับ
ผมก็เลย ใส่ไฟจูดคือแต่พอแต่แม่เฮา
อืม
ก็มียาฆ่าแมลงสีดไปเล็กน้อยนะครับ
ครับ
สีดไปน้ำคอก มื้อละเที่ย คันมันมีแน่เฮาก็จังคอยสีดอีก
ครับ
ก็สุมไฟสุมหยังเฮาไปจังซี่ล่ะ
โอ้ใช้วิธีการอูดเอาเนาะครับเนาะ
ครับใส่อูดแต่เก่า
ครับ อืม แล้วก็มีเปิดไฟไล่ให้นำ
ครับเปิดไฟก็เปิดอยู่ไฟมันก็บ่อยู่หรอกผมว่า
<laughs> แฮ่งล้อมันมาบ่
ดีบ่ดีกินไฟเฮาซื่อๆคือความคิดคนสมัยใหม่เพิ่นว่า
โอ้โฮ ครับ
ใส่ไฟไล่แมลงเพิ่นว่าเนาะผมว่ามันบ่แม่น
อืม
มันก็คือเก่าน่ะ
ครับ โอ้ เอาครับพ่อแล้วสุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเรื่องงัวครับผม อ่าในช่วงเศรษฐกิจจั่งซี้
สุดท้ายเนาะครับเนาะ คือผมแบบว่า คือช่วงนี้ราคางัวบ่ดีเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้อง ชาวงัว ประคองตัวไว้ครับ
ครับ
อย่าไปหัวซ่านำราคาเพิ่น
อืม
จังไรเฮาสิอยู่รอด คือแบบว่าราคาดีจังแล่นซื้อนำเพิ่นมันก็บ่แม่นครับไผมีทุนคือช่วงนี้พอไปซื้อมาไว้เพราะว่า
ครับ
ซื้อมาเลี้ยงเด่นไป คันลูกเต้าเอาเงินให้ก็ไปซื้อมาถิ่มไว้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
คือช่วงงัวมันลงนะคันช่วงงัวมันขึ้นปฏิแล่นไปซื้อ
อืม อืม
ขายโคมละ เจ็ดแปดหมื่นก็แล่นนำเขา
ครับ
ผู้ทุนหน่อยมันก็บ่ไหวนะครับ
โอ้
ก็จังว่าบอกพี่บอกน้องจังซั่นนะครับ
ครับ
ให้พยายาม รักษาของเจ้าของใช่ไหม เพราะว่าชาวงัวเฮามันก็ อดเอาว่าซั่นแหม
ครับ
ช่วงมันวิกฤต ก็อดเอา
การเลี้ยงสัตว์นี่หมายถึงเราต้องใจเย็นเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ หัก หักงัวหักควายพร้อมล่ะ
ครับ อืม นี่นะครับ นี่ก็เป็นแบบอย่างตัวอย่างเด้อครับ ก่อนที่จะเราจะเลี้ยงงัวหรือบ่การที่จะเลี้ยงสัตว์สักอย่างเราต้องคำนึงถึงแหล่งอาหารเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่า แหล่งอาหารเรามีเพียงพอบ่แล้วก็เราสิบริหารจัดการจั่งใดนะครับ ในช่วงที่เราบ่สามารถที่จะผันงัวออกในราคาที่เราต้องตั้งไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่า ที่มันออกบ่ได้เราก็ต้องประคับประคอง
ประคับประคองเพราะมันอยู่รอดนะครับ
ช่วยกันไป ครับ
คู่หมื่น
อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เอ่อ ซำบ่าวสลามพายางเลาะเบิงหรือว่าอยากมาพูดคุยกับอีพ่อนี่ก็มาเบิงมาอันนี้ได้นะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอีพ่อครับผมอ่าแนวทางนะครับสำหรับช่วงงัวราคาซบเซานะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ของหมู่นี่ก็มีขึ้นมีลงอะเนาะครับพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะครับเราก็ต้อง
ประคองตัวไว้ยังว่าไปประคองไหลคือสบาย
ครับ อืม ครับ อืม